ยนของทุกปีจังหวัดตรัง ร่วมกับสำนักงานการ ส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดตรัง ตลอดจนสร้างราคาในราคาพิเศษต่ำกว่าท้องตลาดงานพัฒนาชุมชนจังหวัดตรัง การประกวดสับหมูเปิดงานเทศกาลหมูย่างเมืองตรังครั้งที่
ท่านประธานหอการค้าจังหวัดตรัง ท่านได้มีโอกาส โดยเฉพาะปีนี้ได้นำหน้าที่มาเป็นประธานนะครับเปิดงานเทศกาลหมูย่างเมืองตรังครั้งที่ 23 เก่า นอกจากหมูย่างเมืองตรังแล้วนะฮะยังมีสินค้าโอท็อป
อันนี้ก็นะครับขอเรียนเชิญนะครับท่านวิทยาบุรณศิริรัฐมนตรี
ท่านประธานในพิธีก็จะทำการสับหมูย่างนะคะ
ตอนนี้สับไปแล้วนะครับ
เป็นไงคะเสียงสับนี่แบบว่า
ก็มาแล้วสับนะครับ ลำดับต่อไปนะครับจะมีเรื่องของการนะครับตรงหน้าของซุ้มประตูงานนะครับ
ใช่แล้วค่ะก็จะมีน้องๆจากโรงเรียนตรังอยู่ในครั้งนี้นะคะ
ครับ สำหรับท่านนะครับที่นะครับชมทางทอดสดก็จะมีผู้บรรยายนะครับแล้วก็มีท่านนะครับคุณชูศักดิ์ฟูเกียรตินะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ประชาสัมพันธ์ของจังหวัดตรังนะครับร่วมบรรยายในครั้งนี้ด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ก็งานเทศกาลหมูย่างในครั้งนี้คือถ้าดูแล้วคนนี่หนาแน่นมากเลยทีเดียวนะคะในครั้งนี้เพราะว่าอากาศนี่ก็เป็นใจมาก
นี้ท่านประธานก็ชิมแล้วนะครับนะครับ
เป็นไงคะหนังนี่จะกรอบมากเลยทีเดียวนะคะ
กรอบ อร่อยนะครับและไม่ต้องพึ่งน้ำจิ้มเลยทีเดียวนะครับ
ใช่ค่ะเพราะรสชาติที่กลมกล่อมอยู่
ประธานหอการค้าจังหวัดตรังครับคุณสริโตทัพที่นะฮะ ที่สำคัญญี่ปุ่นประจำประเทศไทยและทั้งงานหมูย่างเมืองตรังของเราด้วยนะครับ นอกจากนั้นก็ยังโรงเรียนสภาราชินีจังหวัดตรังนะครับเป็นวงโยธวาทิตเป็น marching band วงใหญ่นะฮะ นะครับ อันนี้เป็นมยน้อยนะฮะมยน้อยนะครับฝากไปด้วยนะครับเหล่านี้ครับเพื่อที่จะ ให้ความอบอุ่นให้กับที่ทั้งขบวนเขียนว่าเศรษฐกิจพอเพียงนะฮะ ชื่อโรงเรียนทัพเที่ยงเขียวนะครับ ครับในขณะนี้พี่น้องชาวตรังครับ ภาพอันสวยงามภาพมันเป็นความรักสามัคคีของเราชาวตรังนะครับ กำลังเผยแพร่ไปทั่วโลกนะฮะ และติดตามด้วยวงโยธวาทิตทางหน้าตลาดสดเทศบาลนครตรังครับเลี้ยวซ้ายที่สี่แยกท่ากลาง ขึ้นไปทางถนนพระราม 6ตรงไปยังหอนาฬิกาจังหวัดตรังนะครับซึ่งเป็นหอนาฬิกาที่นะ ปรบมือกับนักเรียนเพื่อเป็นการเติมพลัง เติม
หน้าเวทีนะครับจะมีการสัมภาษณ์เล็กน้อยนะครับ ตอนนี้ครับโอ้โหบูธแรกบนบางรักนะครับแหม
จังหวัดตรังนั่นเองนะคะ
ครับนะครับแค่เสียงนะครับเวลากระทบกับเสียง
เป็นไงคะ
ชวนหิวเลยครับ
ไม่ใช่แค่เสียงอย่างเดียวนะคะตอนนี้กลิ่นนี่คือแบบว่าอยากจะลิ้มลองรสชาติของหมูย่างเมืองตรังขึ้นมาแล้วนะคะคุณค่ะ
ใช่ครับตอนนี้ครับท่านประธานก็จะแวะชิมครับไม่ทราบว่าท่านประธานนะครับของเรานะครับจะอร่อยครับน่าจะที่โต๊ะคุณครูนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่ทีเดียวนะครับ
ตลาดนะคะ
อร่อยเลยนะครับสำหรับหมูย่างล้วนๆนะครับบางครั้งนะครับอยู่ใกล้นะครับโรงยางศรีตรังนะครับแค่ชิมก็อิ่มแล้วนะครับผม หลายท่านนะ
เราต่างจังหวัด
โอ้โห